หากชีวิตต้องเจอกับเรื่องที่วุ่นมาทั้งวันเราต้องรู้จักสงบใจเสียบ้างโดยการปลดปล่อยวางทุกเรื่องลงชั่กคราวโดยเฉพาะเรื่องที่ทำให้เราเป็นทุกข์เราต้องขจัดมันออกไปจากใจทำใจของเราให้ว่างๆให้ใจอยู่นิ่งๆ ได้การเจริญสมาธิภาวนาจนกระทั่งใจเราสงบมีความสุขจากนั้นเราก็แผ่เมตตาไปสู่คนรอบข้างสู่คนที่เรารักรวมไปถึงให้อภัยกับทุกๆคนขยายความเมตตาปรารถนาดีไปยังสรรพสัตว์ทั้งหลาย เมื่อเราทำอย่างนี้จนเป็นปกตินิสัยใจของเราจะเปลี่ยมล้นไปได้วยความสุขกายสบายใจเหมาะสมที่จะประกอบภารกิจการงานทุกอย่างรวมทั้งงานทางใจที่ต้องปฏิบัติให้เก่าถึงพระรัตนตรยัยภายในตัวของเราทุกทุกคนนะจ๊ะ มีธรรมภาสทิทีิปรากฏในคุตกนิกายธรรมบทความว่าศีลทัศนสัมปันนังธรรมถังสัจวาทินังอัตนโนกรรมกุภานังตันชนโนกรุเตปิยังผู้สมบูรณ์ศีลทัศนะตั้งอยู่ในธรรมพูดคำสัจจริง และทำนาทีองตนอย่างสมบูรณ์ย่อมเป็นที่รักของทุกคนพระบรมศาสดาทรงสอนว่าถ้าพระวิกษุาาถนาจะเป็นที่รักเป็นที่ชอบใจเป็นที่เคารพนับถือของเพื่อนสหรพรมจารีทั้งหลายหากไม่มีโอกาสี่ทำคุณงามความดีหรือสร้างชื่อเสียงซึ่งเป็นคุณประโยชน์ ต่อเพื่อนสหพรมจันทร์ก็ควรเป็นผู้ประกอบไปด้วยคุณคือศีลพึงทำศีลขั้งตอนให้บริสุทธิ์สมบูรณ์ในทัศนะมีความเห็นถูกต้องตามทํานองคลองธรรมตั้งอยู่ในธรรมวินัยนอย่างเคร่งครัดพึงเป็นคนพูดจริงทำจริงมีวาจาสัตว์ไม่หลอแหละ และทำนาที้งตนอย่างสมบูรณ์ก็สามารถเป็นที่รักเป็นที่ชอบใจเป็นที่เคารพนับถือของเพื่อนสหพร,รมจารีทั้งหลายได้นอกจากมหากุศลจะเกิดขึ้นกับภิกษุผู้ปฏิบัติชอบแล้วยังเกิดขึ้นกับบิดามารดาของภิกษุรูปนั้นด้วยเมื่อจะละโลก หากมีจิตเลื่อมใสกระลึกถึงพระลูกชายว่าเป็นผู้มีศีลมีธรรมงามภิกษุนี้เป็นญาติของพวกเราความเลื่อมแสงจิตของบิดามารไดาก็ดีหรือเหตุสักว่าระลึกถึงภิกษุรูปนั้นก็ดีย่อมมีอานิสงส์มากสามารถให้ข้ามพ้นจากทุกติไปได้ และยังเป็นพลวะปัจจัยให้ถึงอมะตะมหานิพพานได้อีกด้วยดังพุทธดำรัสที่ว่าโดก่อนภิกษุทั้งหลายภิกษุเหล่าใดสมบูรณ์ไม่ด้ศีลสมบูรณ์ในสมาธิสมบูรณ์ในปัญญาวิมุตติและวิมุตติญาณทัศนะเรากล่าวการได้เห็น การได้ฟังการาระลึกถึงการประพฤติตามการเข้าไปหาการเข้าไปนั่งใกล้ภิกษุเหล่านั้นว่ามีอุปการะมากเพราะฉะนั้นพระุทธองค์จึงทรงแสดงว่าเมื่อภิกษุปรารถนาให้หมู่ญาติระลึกถึงตนได้บุญมากแล้วพึงเป็นผู้ประกอบบุยคุณ มีศีลเป็นต้นดูนะจ๊ะปะเพียงแค่การรักษาศีลให้บริสุทธิ์ก็จังเป็นเหตุปิดอบายให้กับบิดามารดาและหมู่ญาติได้อีกด้วยนอกจากนี้โซสําเร็จในการแก้วิกฤติการทางเศรษฐกษิจอีกทางหนึ่งก็คือการรักษาศีลน,นี่แหละ จากการศึกษาประวัติศาสตร์โลกมนุษยชาติได้ประสบภาวะผันผวนทางเศรษฐกิจมาอย่างโชคโชนไม่ว่าจะเป็นภาวะเศรษฐกิจตกต,กต่ำหรือเก,กิดทุพพิกภัยข้าวยากมากแพงโซสัมรทธที่สามารถรับมือกับปัญหานี้ได้อย่างยอดเยี่ยมคือการรักษาสีนั่นเอง ศีลส,สามารถแก้ไขวิกฤตทางเศรษฐกิจได้อย่างไรนั้นเรามาติดตามรับฟังกันเลยนะจ๊ะพระบรมศาสดาเมื่อประทับอยู่ณพระวิหารเชตวันทรงปรารภภิกษุผู้ข่าหงรูปหนึ่งเรื่องมีอยู่ว่ามีสหาหยชาเมืองสาวัตถีสองคน ได้ออกบวชพร้อมกันในสำนักสงฆ์แห่งหนึ่งเนื่องจากเป็นเพื่อนรักกันอีกทั้งยังเป็นพระบวชใหม่ไปไหนมาไหนจึงมักจะไปด้ยวยกันเสมอวันหนึ่งหลังจากพิสูจสองสหายสงน้ำที่เม่นน้ำอาจียรวดีแล้วนั่งพึ่งแดดอยู่ที่เนินทรายขณะที่สนานาสัปเปเหระกัน อย่างสบายอารมณ์อยู่นั้นก็มีหงสองตัวบินผ่านมาภิกษุรูปหนึ่งจึงจับก้อนกรวดขึ้นแล้วกล่าวว่านี่ท่านเชื่อไหมพอผมสามารถดีลูกในตาของหงที่บินอยู่ได้ภิกษุอีกรูปหนึ่งไม่เชื่อจึงแย้งว่าหงบินอยู่บนฟ้าท่านนั่งอยู่บนดินทำอะไรมันไม่ได้หรอก พิสูจนต้นคิดก็โม้ต่อว่าอย่าว่าแต่ในตาด้านที่พวกเราเห็นเลยแม้ในตาอีกด้านผมก็สามารถดีกรวดให้ถูกได้และเพื่อนฟังแล้วก็ริงไม่เชื่อน,นักขึ้นไปอีกแล้วคิดว่าสหธรรมิกคงโม้ไปตามเรื่องจึงท้าว่าถ้าแน่จริงท่านก็ทดลองทำดูซิก่อนที่ผมจะบินหนีไปเสซก่อน ภิกษุต้นเรื่องรับปากว่าได้เลยถ้างั้นท่านจงคอยดูกันแล้วกันวันแล้วก็ดีก้อนกรวดไปทางข้างหลังของหงพอหงได้ยินเสียงก้อนกรวดจึงเหลียวไปมองภิกษุผู้คนนองก็ดีกรวดอีกก้อนไปโดนในตาของหงด้านซ้ายทะลุกออกทางด้านขวาทำให้หงต้องได้รับความเจ็บปวด ได้ร้องเสียงหลงม้วนตัวตกลงมาแทบเทา้าของภิกษุทั้งสองดิ้นทรุรนทรายอย่างน่าเวทนาส่วนเพื่อนสาธรรมิกอีกกลุ่มที่ยืนอยู่ไม่ไกลมองเห็นการกระทาที่ผิดสมณบิสัยของภิกษุรุ่มนั้นจึงพากันมามุงดูหงผู้เ้ขร้ายแล้วตำหนิว่าผู้มีอายุ ตันบวชในพุทธศาสนาของพระผู้มีภาคเจ้าผู้ประกอบไปด้วยมหากรุณายังกล้าทำปานาติบาตชื่อว่าทำเรื่องที่ไม่สมควรเลยวลกนำพาตัวไปเฝ้าพระบรมศาสดาทันทีพระบรมศาสดา,าต,ตรัสถามว่าดูก่อนบิกษุได้ยินว่าเธอกระทำปานาติบาตจริงหรือ เมื่อภิกษุโรปนั้นทูลร,รับว่าจริงพระเจ้าค่ะจึงตรัสว่าดูก่อนภิกษุเธอบวชในศาสนาอันเป็นเครื่องนำออกจากทุกข์ทำไมจึงได้ทำสัตว์มีชีวิตให้ตกล่วงไว้อย่างนี้แม้บัณฑิตทั้งหลายในการก่อนเมื่อพระพุทธเจ้ายังไม่อุบัติขึ้นอยู่ครองเรือนซึ่งเป็นสิ่งที่เศร้าหมอง ยังนำความรังเกียจในเรื่องเล็กๆในน้อยส่วนเธอนั้นไม่ไดรรำแม้สักว่าความรังเกียจไม่มีหิริโอตปะไร้เมตตาธรรมธรรมดาภิกษุเพิ่งเป็นผู้สำรวมกายวาจาและใจไม่ใช่หรือครั้นตําหนิภิกษุรูปนั้นแล้วทรงนําเอาเรื่องในอดีตมาตรัสเล่าให้ฟัง จะเป็นเรื่องที่น่าคิดมากว่าการรังเกียจการกระทำในเรื่องเล็กๆในน้อย,อยของมนดิตในการก่อนจะมีผลเป็นอย่างไรและเกี่ยวโยงไปถึงศีลกับเศรษฐกิจอย่างไรบ้างเราก็ต้องมาติดตามรับฟังในครั้งต่อไปนะจ๊ะสำหรับการตัดสินว่า เราได้ทำปาณาติบาตหรือปิดศีลข้อที่หนึ่งหรือไม่นั้นมีองค์ประกอบหลักๆจะได้กัน5ประการคือ 1. สัตว์นั้นมีชีวิต 2. รู้อยู่ว่าสัตว์นั้นมีชีวิต 3. ม,มีเจตคตะค่าสัตว์นั้น 4. มีคว,มมค,ความพยายามค่าสัตว์นั้น 5. สัตว์นั้นตายด้วยความพยายาม จากความรู้ในเรื่องการมินิชัยศีลน,นี้เราจะสามารถตอบข้อสงสัยได้ว่าการกระทําใดเป็นการกระทําที่ผิดศีลทำให้ศีลขาดยกตัวอย่างเช่นการที่เราไล่ยงุงและบังเอิญทำให้ยุงตายโดยไม่ได้คิดจะฆ่ายุงเลยอย่างนี้ยังไม่เรียกว่าผิดศีลน,นะจ๊ะ ศีนยังไม่ขาดเสียทีเดียวแลาเป็นการกระทำที่มีครอบองค์ห้าของการฆ่าส่วนการกระทำใดๆที่แม้จะไม่ครอบองค์วินิจฉัยอาจจะทำไปแค่องค์สี่อย่างนี้เรียกว่าศีนทะลุแล้วถ้าลดหลั่นลงมปอีกก็จะเรียกว่าศีลด่างศีลพลอยมัวหมองไปตามลำดับนอกจากนี้การที่จะมินิจฉัยว่า การละเมืิดสียงข้อที่หนึ่งนี้จะมีโทษมากหรือน้อยขึ้นยอยู่กับคุณของคนหรือสัตว์แต่ละประเภทด้วยเช่นฆ่าพระอระหันต์มีโทษมากกว่าฆ่าปุถุชนในบรรดาปุถุชนฆ่าพ่อแม่มีโทษมากกว่าฆ่าคนธรรมดาทั่วไปเพราะถือว่าเป็นอนันตริยกรรม จะห้ามสวรรค์และนิพพานคือถ้าใครไปล่วงละเมิดเข้าท่านือว่าในภพชาตินั้นบุคคลนั้นจะไม่มีโอกาสได้เข้าถึงสวรรค์หรือบรรลุนิพพานมีแต่ต้องไปเสวยทุกขใหญ่ในอบายภูมิอย่างเดียวหากฆ่าสัตว์ที่มีคุณมากก็จะมีโทษมากกว่าการฆ่าสัตว์ที่มีคุณน้อยหรือไม่มีคุณ สำหรับสัตว์เดรัจฉานอย่างพวกที่ไม่มีคุณการฆ่าสัตว์ตัวใหญ่มีโทษมากกว่าการฆ่าสัตว์ตัวเล็กเช่นฆ่าจระเข้มีโทษมากกว่ากิ้งก่าเป็นต้นและเราดูที่ความพยายามในการฆ่าด้วยคือถ้ามีความพยายามในการฆ่ามากก็มีโทษมากมีความพยายามน้อย ก็มีโทษน้อยสุดท้ายต้องดูที่เจตนาเป็นหลักถ้าเจตนาแรงกล้ามีโทษมากหากเจตนาน้อยก็มีโทษน้อยการฆ่าด้ยวยโทษสตร์หรือด้ยวยความเกลียดชังมีโทษมากกว่าการฆ่าเพื่อป้องกันตัวเองเป็นต้นอย่างไรก็ตามเพื่อชีวิตการสร้างบารมีจะได้ไม่สะดุด หลวงพ่อว่าจะได้พราดล้งไปค่าหรือไปรังแกใครเลยนั่นแหละดีที่สุดเราจะได้มีความบริสุทธิ์กายวาจาใจเป็นผู้ไม่มีเวรไม่มีภัยกับใครแล้วจะเป็นที่รักของมนุษย์แล้วเทวดาทั้งหลายตลอดไปนะจ๊ะในที่สุดนี้หลวงพ่อขอนอนวยพรให้ทุกท่าน มีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองให้ประสบความสำเร็จในชีวิตในธุรกิจการงานและสิ่งที่พึงปรารถนาให้เป็นยอดนักสร้างบาร,รมีผู้มีจิตใจสูงส่งมีหัวใจเพื่ดุจพระบรมโพธิสัตว์ให้มีสมบัติจกักรพรรดิตากไม่พรองมังเกิดขึ้นเอาไว้ใช้สร้างบาร,รมีอย่างไม่รู้หมดสิ้น ให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขเป็นครอบครัวแก้วครอบครัวตัวอย่างของโลกให้มีดวงปัญญาสว่างสวยจงทุกท่านเถอน